สวัสดีครับเพื่อนๆสวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับผมวันนี้ผมจะมีเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมีเมนูเด็ดนะครับเราจะมาลองทำเมนูไก่ อบเตาถ่านนะครับปกติเราเคยกินแต่ไก่อบฟางแต่วันนี้ฟางหาไม่ได้ฟางหายากแล้วก็เป็นเรียกว่าวิธีใหม่สูตรใหม่แล้วก็ที่หลายๆคนก็เคยลองทำนะครับแล้วก็หลายๆคนอยากจะทำวันนี้ผมจะทดลองทำแล้วก็เป็นสูตรเฉพาะนะครับผมสูตรของผมเองนะครับอร่อยหรือไม่อร่อยไม่รู้นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่า ตั้งแต่ต้นนะครับผมจน อบเสร็จเรียบร้อยจะเป็นยังไงนะครับผมรูปร่างหน้าตาสีสันรสชาติจะเป็นยังไงแล้วก็ สุกแล้วจะสวยแค่ไหนเดี๋ยวมาดูกันนะครับผมอ่ะถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวตามผมมาเราไปลงมือทำกันเลยดีกว่าไป มาและทีนี้ได้เวลาแล้วครับผมก็ประมาณสี่สิบห้าถึงหนึ่งชั่วโมงนะครับผมสี่สิบห้านาทีถึงหนึ่งชั่วโมงตอนนี้เราจัดไปหนึ่งชั่วโมงนะครับผม กันว่ามันจะ ไม่นุกไม่สุกในหรือเปล่านะครับมาลุ้นกันดูเข้ามาดูใกล้ๆดูไก่เลย แทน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  ว้าว เป็นไงครับอ่าตากล้อง โชว์บุญนะครับอ่า ถือว่า สวยนะครับผมน่าจะกรอบนอกนะครับนุ่มใน ขอให้กรอบนอกนุ่มในนะไม่ใช่กรอบนอกแล้วดิบในไม่เอานะอ่าเดี๋ยวเรามาลุ้นดูนะครับผมว่ามันจะเป็นยังไง ทีนี้เราจะเอาลงนะครับผมเราจะเอาลงวิธีนี้เพื่อกันพลาด ว้าว ว้าว รูปร่างหน้าตาดีนะครับผม เอาละทีนี้ส่วนตรงนี้นะครับผมส่วนตรงนี้จะเป็นขวดที่เราใส่ไว้ไอ้ข้างล่างมันเนี่ย เข้ามาใกล้ๆเลย อ่าข้างล่างเนี่ยนะครับผมข้างล่างใต้ขวดเนี่ย มาตรฐานของไก่อบนะครับเราจะเอาตรงนี้เป็นน้ำจิ้มได้ต่อนะครับผมแต่รสชาติจะเป็นยังไงเดี๋ยวต้องมาลุ้นกันเพราะว่าแน่นอนครับ ความมันของเครื่องเทศจากในไก่ในไก่ในไก่ทุยในไก่นะครับมันจะอยู่ในนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาทดสอบกันดูว่ารสชาติจะเป็นยังไงเอาละ ทีนี้ ปั๊บ เราต้องไปวางตรงนู้นนี้ เรามาดูครับผมเราจะไม่ใช้ เขาเรียกเราจะไม่ใช้ <coughs> มีดใช้กรรไกรนะครับแต่กรรไกรทำความสะอาดแล้วนะครับผมอ่าถึงเขาจะเคยผ่านอะไรมามากมายแต่เราก็ให้อภัยเขานะ เขากลับใจแล้ว บ้า โอ้โห ท่านผู้ชม อือหือ ถือว่ากรอบนอกนุ่มในได้จริงนะครับข้างในสุกนะครับผมไม่มีเขาเรียกว่าอะไรนะ ไม่มีเลือดนะอ่าแจ๋ว โอเค เดี๋ยวทีนี้ เราก็จะมาได้เวลา กินกันนะครับผมเมนูวันนี้เพียบเลยนะครับผมนี่ไม่ว่าจะเป็นเล้งมาม่าแหนมนะครับผมเดี๋ยวมีส้มตำด้วยนะนะครับ ย่นไม่เกี่ยวย่นมันยังไม่ได้ ย่นเป็นไง ถือว่าประสบความสำเร็จครับผม อือหือ อือว่าเป็นไงรสชาติ
อร่อยครับ
ฮะ
อร่อยครับ
อร่อยเตี้ย อืมหน้าม้าโอ้อนุไม่คุยกับใครเลยวะเฮ้ย โอ้เป็นไงออกแกนกินยัง ไหนชิมดิชิมให้ลุงดอกดูดิ เออชิมดิ
หยิบไก่เลย
เป็นไงอ่ารสชาติมันเป็นแนวไหน โอ้โหยังไม่ทันเคี้ยวเลยอืมอืมเป็นไงเป็นไง อืมพระถังทำจังว่าไงครับ เอาชิมครับชิมครับ นี่น้ำจิ้มมีตรงนี้นะนี่น้ำจิ้มมัน
แบ่งป่ะ
ทำแล้ว
เป็นไง
อืมอะไรอ่ะ
อืมเหมือนไก่
อืม
อืม
อูมามิ
อร่อยอร่อย
อูมามิ
ชิมชิมนิดนึง หืม
ไข่มาไข่
อืม
น่าจะร้านนั้นนะ ขอชิมซ้ำ
ชิมดิ เป็นไง
อืม
เป็นไง
อร่อย
อร่อยอืมโอเค
แต่เราไม่ชอบพริกไทย
สรุปแล้วคือไก่ อบเตาถ่านถือว่าผ่านนะครับผมลองเอาไว้ทำดูที่บ้านนะครับผมง่ายๆแบบนี้ไม่ต้องง้อฟางนะครับผมไปละชั่วโมงนี้ขอกินข้าวก่อน น้ำลายไหลตัวเองทำยังไม่ชิมเลยต้องลองชิมดูก่อนนะ โอเค นี่ครับผมครอบครัวเรา ไก่ตัวเดียวเฟี้ยวหมดเลยแล้วก็ยังมีส้มตำนะครับผม มีเส้นมาม่ามีเล้งแซ่บ อ่าอันนี้น้ำน้ำน้ำจิ้มไก่ที่ไหลมาจากไก่นะครับผมสามารถปรุงเพิ่มเติมได้ไปแล้วไม่ไหวแล้วหิวข้าว
ไม่ดูดิ
ทำด้วยแขน
แล้วหอยแดงมาหอยมาขาย
โอ้ยออกทีพอๆข้างบ้านนี้เลยนะ ออกเนาะเป็นกระจุกกระจุกกระจุกเลยอ่ะ ไม่ได้ซื้อปุ๋ยมาใส่แล้วแล้วใส่ปุ๋ยไม่ออก
เราของตัว
อืม แค่ต้นนี้